ดีใจดีใจ ดูดูขยับขาใหญ่เลย โอ้ดีใจขยับแข้งขยับขาใหญ่
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ สนุกเนาะ สนุกไหมลูก สนุกไหมสนุกไหม สนุกไหมสนุกไหม โอ้ย สนุกไหม
อืออืออือเอาคุยคุยคุย
อู้อู้
แรงเยอะ
เออเออ
แน่แน่ แวะเลยแวะเลย
แรง แรงเยอะเหรอลูกแรงเยอะเหรอ เออ
เวลามันเวลามันพูดมันบ่นนะบางทีมันก็สำลักน้ำลายตัวเอง
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะจะปล่อยจะปล่อย
เออบางทีเด็กจะสำลักน้ำลายตัวเอง
ไหนคุยสิลูก ครับ เออเอออู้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 
ดูดูมันเขย่าเตียงโยกเลยนะ
เออ
แข็งแรง
เออเออ
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่
เนี่ยเนี่ยแรงเยอะเนี่ยแรงเยอะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
เออ เร็วๆโตเร็วๆช่วยป๊าป๊าหมาม่าทำงานบ้านแรงเยอะดีเออ
แข็งแรงอยู่อ่ะ
อุ้ยฮอแอฮอแอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจามประจำเลยต้องระวังนะเม้ง
ใช่บางทีอ่ะจะเม้งดูแล้วจมูกเขาจะตันๆนะเนี่ย
เออแพ้อากาศอะพยายาม
โอ้ย
บางที
หาเดี๋ยว
เวรกรรม
หายใจดังฟี่ฟี่ฟี่อ่ะ
ตั้งแต่ไอเยียยันป๊าป๊ายันหลานเลยเหรอเนี่ยฮะ
พยายามให้เอาเอาอาหารที่มันแก้แพ้อากาศอะ
เออ
อะไรว่าเดี๋ยวนึกไม่ออกไว้วันหลังก็เดี๋ยวก่อนให้โตก็กินได้ก่อนเดี๋ยวหาให้
เดี๋ยวม้าไปเตรียมข้าวฮะ
เออ เดี๋ยวอย่าหาให้ลูกให้กินมันจะได้ไม่แพ้อากาศ เนอะ หนูแพ้อากาศแล้วเดี๋ยวเวลานั้นคัดจมูกเมื่อหายใจไม่ออก เวลาอากาศเปลี่ยนทีก็หายใจฟุดฟัดฟุดฟัด ใช่ไหมลูก เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงดังเลยเสียงดังเลยเหรอโอ้โห แบบเขาเขาเขาดูแล้วเขาเขาตั้งท่านะตั้งท่าเสร็จปุ๊บแล้วเขาจะฮึบอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ฮึบ
เนี่ยยังกลัวกลัวแบบอุ้มอุ้มไปถีบหลุดมืออะ
เออระวังระวังเรารู้แล้วเราก็ระวังระวังสิลูก เออแล้วรู้แล้วมันก็ เป็นอย่างนั้นเราก็ต้องระวัง เนอะก็ต้องระวังนะมันแข็งแรงนะเดี๋ยวมันฮึบไปเลยถีบกระเด็นเลยนะ ใช่ไหมลูก
อืม
ต้องระวังเขาจับเอามือจับหลังไว้เตือนหมาม้าเขาด้วย เวลานั้นอุ้มบางทีแบบเราเอาเอาแขนช้อนตูดไว้แล้วอีกมือเราไปจับอะไรอย่างงี้ไง
อืม ครับ
เออนั่นแหละมันจะล้มตรงนั้นน่ะถ้าจะถ้าจะมืออีกจับหนึ่งเนี่ยพยายามยกมือขึ้นมาแผ่กลางไว้ตรงหลังเขาหน่อย
ครับ
คล้ายๆโอบเขาไว้หน่อยกันเขาอะ ยังไงมันถีบมันก็ติดมือเรา
อืม
ใช่ไหมกล่องเบ้งนะ ใช่เปล่า
ดูมันดีดดีดอะไรก็ไม่รู้ มันดิ้นอย่างเงี้ยดิ้นดิ้นทีครึ่งชั่วโมง
เออเด็กไงเขาเล่นไงเขาเล่นเขาออกกำลังเขาเป็นการขยับกล้ามเนื้อเขาไง ขยับตัวเขาไงขยับกล้ามเนื้อขยับอะไรพวกเนี้ยฝึก
อ่ะ
ฝึก
อืม
ฝึกพัฒนาการ
อืม เออทีไป
นี่นี่นี่ มีเสียงเลยเว้ยถีบแล้วมีเสียงด้วยนี่
อืมอืมอืมอ่ะทีไป